ผมคงไม่เอาหรอกฮะไม่ได้สำคัญเท่าเข้าแคน MNJ ฮะไม่ได้สำคัญเท่าเข้าแคน MNJ ฮะ
ที่รักในเกมมีท่าหอมแก้มป่ะเขาอยากหอมแก้มอ่ะ
น่าจะมีนะที่รักเดี๋ยวเขาบอก GM ให้
โอเค
กูมานั่งทำไมวะ เอ้ยเอา
อุ้ย
สนใจพี่อะเขาเงียบ
แม่
ทำไมที่รักไม่ตายทำไมที่รักไม่ตายอ่ะ
ใส่เลยอะ
ก็ที่รักไม่ให้ใจเขาเต็มร้อยอะดิเขาเลยไม่ตาย
กูท้อใครที่ดูคลิปนี้ตัดไปลง TikTok ให้ผมหน่อยครับท่านผู้ชมแล้วก็แท็ก MNJ TV ด้วยตัวจริงนะ เออ
อุ้ย
ทำไมที่รักวิ่งโง่จังอ่ะที่รักอุ้ยเขาขอโทษ
อุ้ย
เด็กโรคจิตจะไปยอมได้ยังไงอย่างนี้ต้องด่าสวน
รักนะครับ
เขาก็รักตัวเองเหมือนกันนะ
รักนะครับรักนะครับ
เขาก็รักตัวเองเหมือนกันนะ
รักนะครับรักนะครับ
เขาก็รักตัวเอง
และอยู่ดีๆวันนี้มันมาชอบกันได้ยังไง ไอ้บ้าเอ้ยเอาแล้วเดินไปไหนเนี่ย เอาทำไมไม่ยิงกันนะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
เฮ้ยเอาแล้วมายืนให้หัวใจนี่มันเกม